ภาวะโควิดระบาดระลอกใหม่คนท้องติดโควิดแล้วร่วมพันคนจึงมีคำถามมากมายที่ทั้งสับสนและไม่ชัดเจนอยากทราบว่าคนท้องฉีดวัคซีนได้ไหมคะคนท้องติดโควิดแบบนี้เชื้อโควิดจะส่งผลถึงลูกในท้องไหมคะเกิดติดโควิดอยู่อะคะ่ะแล้วเราจะให้นมลูกได้ไหมการตั้งครรภ์นในสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้เราจะดูแลตัวเองและลูกได้อย่างไรบ้าง เราจึงจัดให้คนท้องได้ซักถามกับคุณหมอสูตินรีแพทย์โดยโตรงเพื่อคลายความสงสัยและทำความเข้าใจไปพร้อมกันตอนนี้ท้องได้5เดือนแล้วค่ะอยากทราบว่าฉีดวัคซีนได้หรือยังและถ้าติดโควิดขึ้นมาอาการจะหนักกว่าคนทั่วไปหรือเปล่าคะสตรีตัง้งครรภ์ครับมีโอกาสที่จะติดเชื้อไวรสัสโควิด -19 เนี่ยใกล้เคียงกับคนปกติทั่วไปเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดจะแนะนำให้ฉีดวัคซีน ควรฉีดวัคซีนหลังจากที่ตั้งครรภ์ไปแล้วมากกว่า12สัปดาห์เป็นต้นไปโดยที่80%ส่วนใหญ่ของผู้หญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อมักจะไม่มียาการหรือว่ามีอาการเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองและเกิดมีการติดเชื้อในไตรมาสที่2หรือ3จะมีความรุนแรงมากขึ้นโดยความเสี่ยงที่ว่านั่นก็คือความเสี่ยงที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับนอนแอดมิที่ห้องไอซีโดยที่ถ้าติดเชื้อยังไม่พบว่าเพิ่โมโอกาสการแท้งหรือว่าทารกผิดปกติเรื่องของความพิการนะครับตอนนี้ท้องผู่ค่ะ ติดโควิดตอนอายุค113สัปดาห์แต่ว่าตอนนี้รักษาหายแล้วนะคะเลยอยากทราบว่าเชื้อโควิดที่มีอยู่ในร่างกายอะคะ่ะจะส่งผลต่อลูกในท้องไหมคะถ้าเกิดเราสัมผัสใกล้ชิดและตรวจพบว่าเราติดเชือ้อก็มีโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงหรือว่าส่งผลกระทบต่อลูกในครรภ์ได้เช่นเดียวกัน แต่ยังไม่มีหลักฐานที่สนับสนุนชัดเจนว่าตรวจพบเชื้อไวรัสโคโรน่าสิบเก้าในน้ำคร่ำหรือว่าในน้ำนมโดยตรงนะครับดังนั้นผลข้างเคียงที่เกิดกับเด็กน่าจะเกิดจากปัญหาเรื่องของภาวะแทรกซ้อนของคุณแม่ระหว่างตั้งครรภ์มากกว่ามีโอกาสที่ทําให้คุณแม่เนี่ยมีภาวะที่จะคลอดก่อนกําหนดได้การติดเชื้อหลังคลอดของเด็กเนี่ยสามารถพบได้ครับประมาณ2-5%เปอร์เซ็นต์ทั่วโลกนะครับเด๋ยวที่ยังไม่มีหลักฐานข้อมูลชัดเจนว่าติดมาในช่วงไหนนะครับก่อนคลอดระหว่างคลอดหรือว่าหลังคลอด พรุ่งนี้ค่ะจะคลอดลูกแล้วค่ะตื่นเต้นก็ตื่นเต้นกลัวก็กลัวคลอดลูกช่วงนี้ค่ะมันจะปลอดภัยไหมคะทุกโรงพยาบาลครับเขจะมีมาตรการในการป้องกันและกรละ็ระวังเรื่องของการแพร่เชื้อครับโควิดสิอยู่แล้วทุกเคสที่เข้าทําการคลอดจะต้องมีการตรวจคัดกรอ,องเรื่องของภาวะติดเชื้อของโควิดสิ ไม่ว่าจะเป็นตนัวคุณแม่เองนะครับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนในทีมระหว่างที่พ่อนีก็จะมีการสวมหน้ากากอนามัยรวมถึงมีการใส่ชุดป้องกันการติดเชื้ออย่างเร็งครับหลังจากนั้นก็จะมีการจำกัดคนเข้าเยี่ยมครับเพื่อลดการที่จะนำพาเชื้อจากภายนอกเข้าสู่โรงพยาบาลเนืนั้นการพอดบุตรในช่วงนี้ยังถือว่าปลอดภยัย เพิ่งข้อลูกมาค่ะถ้าติดโควิดคุณแม่สามารถให้นมลูกได้ไหมและเชื้อโควิดผ่านทางน้ำนมหรือเปล่าในกรณีที่เคยติดเชื้อมาแล้ว,ลว,ลวรักษาหายเป็นปกติเรียบร้อยแล้วสามารถให้นมบุตรได้ตามปกติครับแต่ในกรณีที่ติดเชื้อหลังคลอดแล้วต้องให้นมลูกแนะนําว่าเรายังสามารถให้นมลูกได้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องสวมหน้ากากออามาทุกครั้งเวลาที่ให้นมบุตรทางเรื่องอีกทางเรื่องหนึ่องอาจจะใช้วิธีการเั๊าน้ำนมครับผม เก็บเอาไว้แล้วให้ยาหรือพี่เลี it, it <fishing. S 3> ้ยงก็ไ <cử> ด <Airbnb> ้ค <crít> ร <at IO> ับเป็นคนที่จะป้นน้นมแทนล็อร่วมไปถึงนะครับคนไข้กลุ่มที่ติดเชื้อและได้รับยาต้านไวรัสที่ชื่อว่าฟาวิพิเรเวียหมอแนะนําว่ากลุ่มคนเหล่านี้ครับควรหลีกเลี่ยงการให้นมบุตรเพราะยาถูกขับออกผ่านทางน้ํานมและมีผลต่อเด็กได้คนท้องจะลดอัตราการเสียชีวิตได้ด้วยการฉีดวัคซีนเมื่อมีอายุครรภ์สสสัปดาห์ขึ้นไปถึงแม้ยังไม่มีรายงานว่าลูกติดโควิดจากแม่ได้แต่การที่แม่ป่วยย่อมส่งผลต่อลูก และน้ำนมแม่สามารถให้ลูกได้แม้ได้รับเชือ้อแต่ต้องป้องกันการสัมผัสและใส่หน้ากากเสมอความเข้าใจและการป้องกันที่ดีจะส่งต่อความรักสู่ลูกอย่างปลอดภยัยการปฏิบัติตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชือ้อย่อมเป็นการดีที่สุดทั้งต่อตัวเองต่อลูกในคันและต่อคนที่คุณรักชัวแน่แชร์ได้